ไอ้เกสเชตตี้ไปดีเลข5
มึงไม่ว่าง
โอเค
ว่า
แพ้ใหม่แพ้ใหม่วะ
โอ้ผมเรียนคำอันคอมมอนแล้วนี่
พวกมันโดนนี่หว่าเกส
ตีมาตีมาเออสวย
นี่สองตัวอยู่เหมือนเดิมเลย เกส
เออ เฮ้ยตีโมอะไร
เดี๋ยว
ตีโมอะไรนะ
กี่โมงสอง
ตีโมสอง
เอ้าพี่ก็บอกเออโอ้โห
เย้ยกูบอกไอ้เนี่ยกูก็ไม่รู้ว่าเนี่ยกูก็เพิ่งเข้าพร้อมมึงเลย
ตกแต่
เฮ้ยมันดักกูอ่ะ
ขึ้นมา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 เร็วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาห้องกูเล่นนี่เล่นนี่เล่นนี่เมื่อกี้มืดเมื่อกี้มืดแล้วเก็ต
ตีโมสองใช่ไหม
เออ
เออ
รู้ละตีโมสอง
ไปเก็ต
มันอยู่ไหนกันดาดฟ้าเหรอ
ไม่ดาดฟ้ามันเล่นชั้นสาม
คือไม่ได้มันดักไอ้เหี้ย
เออรอก่อนรอก่อน
ว่าโดนหลังเจอวะ ดัก
เฮ้ย
เฮ้ยตีมาที
ห้าไว้แหละ
เดี๋ยวมันฮิตนะไอ้เฮียต้องรีบนะ
ไม่ได้เป็นหัวตี้ ว่า
มาแล้ว
หายแล้วเนี่ย
เนี่ยหายนะหน้าหายพ่อ
ที่ไหน
นี่เก็บหลังโดดรถ
โดนแล้ว โดนไหม
แตกยิงแตกสอง
แตกหมดเลยเหรอ
เอาไอ้นี้มาใส่ดิ
ไอ้เบสจะดูดนี้เอาแตก
มึงไปยืนนิ่งทำไมวะ
เลขเจ็ดเลขเจ็ดตีมาเลขเจ็ด
ดูไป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 ยิงแตกสองอ่ะดูไปดิ ดูใส่กันดิดูใส่กันดิ
แปด
กูได้สองอ่ะไอ้เหี้ย
เกไปใส่เกไปใส่เกไปใส่
เอาหัวมาดิ
เก็บไปเก็บไปเก็บไป
ไหนตัวข้อกระไดอยู่ไหนไม่เห็นนะ
เขาก็ได้ใครเก็บตัวกูไป
พี่อยู่ตึกไหนกันอะ
ตัวกูเก็บหัวล่ะ
หัวกูดับอยู่กู
อย่านะ
แนบเหรอ
อย่านะอยู่ผมเอง
ไอ้เกตเกตครับซองคอมมอนเก็บสองครับ
ฮะ
ตีมาเลขหก
กูยิงเจ็บหมดแล้วไอ้เหี้ย
แนบตีเกตดิเอ้ยไอ้เกตตีแนบดิ
กูว่ามันต้องมีร้องอะซองคอมมอนเก็บสองอะครับ
อีกสลับกัน ได้คลิปเป็นอะ
ได้ดิ
โอ้
ซองคอมมอน
คุยเกม
ไอ้ต้องบอก
มอนอะ
ค้างเซิร์ฟโง่โง่
เกม ไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มีครับคอมมึงกากเองครับ
เลขหนึ่ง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 
เซิร์ฟไหนวะทำไมเซิร์ฟ
คอมกากเองหรือเปล่า
เฮ้ยเซตอะไรขึ้นมา
เฮ้ยใครเอาเซิร์ฟแบบหลุดบ่อยใครเป็นมัน
แล ไหม
อยู่ไหน
โอ้ยข้างบนมีอีกเหรอวะน้า
เอื้อ
แนบใส่แนบใส่เลย
แตก
ไอ้กูไม่มีเซตไอ้เหี้ยกูโดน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 
วิ่งขึ้นมาดิ
แตกอย่างน่าสงสาร
กูดู เซตใหม่แตกอย่างโง่ครับ
เอ้ยแลกแล้ว
เซตดิ
ดิไปเลยดิไปเลย ไอเบสเอา
เอาหายอีกอะ
เฮ้ยไอ้ยัดเป็ด
เบสหัวนั่นน่ะหัวจระเข้
ฝั่งนู้น Epic ลง
ดีนะกูดีนะ
เออดิก่อนเลย
เคไปแล้วโว้ย
ฝั่งไหนวะฝั่งนู้นอ่ะ
ไอ้กูเอาไอ้ปีกลงมาช่วยไหม
แล้วแต่มึงอ่ะ เออ
ฝั่ง
เฮ้ยแล
เอาลง
ตึกฝั่งนู้น
ขึ้นมา
มาก็ได้มาช่วยไก่เบส
Epic ลง
แลขึ้นมาครับผม
อิ่มแล้วจ้า
เซิร์ฟเด้ง